ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะการจัดงานแต่งในโรงแรมเนี่ยก็อย่าลืมค่ะอยู่ข้างในแล้วทรัพย์สินของมีค่าด้านนอกเอาติดตัวเข้าไปด้วยนะคะหรือว่ายังไงก็แต่จัดคนมาดูแลความเรียบร้อยเพื่อจะได้ป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพที่อาจจะแฝงตัวเข้าไปแบบนี้ละค่ะ ไปทิ้งท้ายวันนี้กันที่โครงการดีๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาวันนี้ได้มีการจัดประชุมปฐมนิเทศโครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะเพื่อจะแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำทั้งน้ำกินน้ำใช้นะคะให้กับประชาชนในพื้นที่โดยวันนี้นายประพันธ์ศรีสุวรรณปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาประชุมปฐมนิเทศโครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะโดยมีผู้แทนหน่วยงานทั้งภาคส่วนของโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสงขลานะคะรวมไปถึงสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสมาชิกสภาเขตในพื้นที่และก็ผู้แทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาซึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากล่าวค่ะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนในการบริการเรื่องของสาธารณะตลอดจนระบบสาธารณูปโภคตลอดจนเรื่องราวต่างๆนะคะที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีมีสุขโดยเฉพาะการจัดหน้าที่ในเรื่องของการจัดหาน้ำกินน้ำใช้และก็ภาคการเกษตรซึ่งเป็นภาระหน้าที่ที่สำคัญโดยเฉพาะจังหวัดสงขลาเองถือเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่องค์การบริหารในพื้นที่เองจะต้องรับผิดชอบดูแลเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ตระหนักถึงความปลอดภัยและก็ความอยู่ดีมีสุขของประชาชนค่ะจึงได้ดำเนินโครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อจะทำให้ประชาชนได้มีน้ำกินน้ำใช้น้ำสะอาดอย่างถูกสุขอนามัยและมีคุณภาพเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่ตลอดทั้งปีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานนะคะดังนั้นเพื่อได้ข้อมูลที่จำเป็นต่อการวางแผนและก็เกิดความคุ้มค่าต่อการลงทุนและการศึกษาในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำค่ะจึงกำหนดให้มีโครงการปฐมนิเทศเพื่อรับฟังความคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะของประชาชนเพื่อประโยชน์ต่อการนำไปประกอบการศึกษาให้เหมาะสมกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ขณะที่ทางด้านของนางสาวชัญญณัฐทองคณารักษ์หัวหน้าฝ่ายวางผังพัฒนาเมืองรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองผังเมืององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมร่วมนะคะกับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในปีงบประมาณ 2561 ในพื้นที่อำเภอสิงหนครอำเภอสทิงพระขออภัยค่ะอำเภอสทิงพระอำเภอกระแสสินอำเภอระโนดอำเภอควนเนียงและอำเภอบางกล่ำค่ะเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับน้ำกินน้ำใช้และก็น้ำด้านการเกษตรจึงได้จัดเวทีดังกล่าวขึ้นนะคะโดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบค่ะให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินงานจัดทำผังแม่บทในการบริหารจัดการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในพื้นที่ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2562 ค่ะ โดยได้ดำเนินการว่าจ้างมหาวิทยาลัยขอนแก่น และสำนักงานศูนย์วิจัย และให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศึกษาออกแบบโครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ ในพื้นที่ให้มีระบบน้ำประปาที่สะอาดและได้มาตรฐาน เพื่อจะได้มีน้ำกินน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี โดยโครงการดังกล่าวนะคะ ก็จะมีพื้นที่อำเภอที่ต้องศึกษาประกอบด้วยอำเภอสิงหนคร อำเภอสทิงพระ อำเภอกระแสสิน อำเภอระโนด อำเภอควนเนียง และอำเภอนางกล่ำ ซึ่งทั้งหมดจะถูกสำรวจออกแบบงานก่อสร้างระบบประปา และประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ สำหรับการจัดปฐมนิเทศโครงการในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการนำเสนอเรื่องของวัตถุประสงค์ความเป็นมาของโครงการ เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันรับทราบ รวมถึงการนำเสนอข้อเสนอต่างๆ อันจะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปประกอบการศึกษาให้เหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่มากที่สุด